สวัสดีครับ พบกับลุงหมีเกษตรช่างท่องเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้ลุงหมีจะมาแนะนำต้นไม้ต้นหนึ่งที่ควรจะปลูกติดบ้านติดสวน พื้นที่ว่างเปล่ารกร้างนะครับ นั่นคือต้นขนุนทองประเสริฐนะครับ ต้นขนุนทองประเสริฐลักษณะเด่นของเขาคือ ยวงหนาหวานกรอบนะครับ พันธุ์นี่คือเกิดจากการเพาะเมล็ดกลายพันธุ์มานะครับ เจ้าของพันธุ์เนี่ยเป็นชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ชื่อลุงยงยุทธวงศ์วิราชนะครับ ท่านได้นำเมล็ดขนุน 20 เมล็ดมาจากเพื่อนที่จังหวัดยะลานะครับ แล้วก็ลองมาปลูก 20 เมล็ด และหนึ่งในนั้นเป็นต้นกลายพันธุ์นะครับ ท่านลองปลูกอยู่เป็นระยะเวลานานนะครับ จนพันธุ์นิ่ง ท่านก็ตั้งชื่อว่าขนุนทองประเสริฐครับ ลักษณะเด่นของเขาก็อย่างที่บอกไปนะครับ หวานกรอบยวงใหญ่ เมล็ดเล็กนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับฮ่องกงจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ โดยเฉพาะจีนเนี่ยรับไม่อั้นเลยนะครับ ตอนนี้ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคมตำบลหนองเหียง ก็มีการรวมกลุ่มปลูกขนุนทองประเสริฐนะครับ ส่งออกจีนนะครับ รับไม่อั้นเลยนะครับ ส่งตลาดไทยด้วย ก็แนะนำให้ปลูกนะครับ ปลูกง่ายตายยาก ยวงใหญ่ หวานกรอบเป็นที่ต้องการตลาด ต้องขนุนทองประเสริฐนะครับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าเจอกันนะครับ ต้นไม้ดีๆ ที่ลุงหมีจะมาแนะนำนะครับ บ๊ายบาย